เสื้อผ้าบ่
มันบ่ได้เละมันกรอบนอกนุ่มในค่ะ ทีแรกก็บ่มักได้ อู้ถ้าอันซื้อเป็นกับอัน200,000ปลายโล200,000ปลายมาซื้ออีกแซ่บมันหวานเป็นยังไงเธอ อร่อยใช่ไหม สบายดีสบายดีเมื่อทุกคนเนาะมื้อนี้น้องรถกะเจอกันอยู่ที่ล้องชานอีกแล้วเนาะทุกคนตอนนี้น้องรถได้กลับมาที่ล้องชานแล้วเด้อเนาะซึ่งได้มาส่งเอื้อยมื้อนี้ฮอดประมาณเวลา10ประมาณ1โมงเนาะพอดีกินข้าวแล้วและอีหยังกะ พอดีมาฮอดแล้วเนาะตอนนี้กะอยู่ที่ล้องชานเนาะทุกคนตอนนี้กะล้องชานอากาศร้อนเนาะแต่ว่าบ่มีแดดเนาะซึ่งมันเป็นแบบ ฟ้าบดหั้นนะทุกคน ตอนนี้แม่นได้มาฮอดล้องชานแล้วแล้วก็ บ่ได้ถ่ายเนาะตอนมา ก็เลยว่ามาถ่ายตอนนี้เลยเนาะนี่ก็น้องลี่
สวัสดีทุกคน ตอนนี้ฮอดล้องชานแล้วเนาะ
<laughs> ซื้อหยังมาแด้วันนี้นะ
ซื้อทุเรียนแล้วก็ซื้อ
ซื้อกุ้ง
ซื้อทุเรียนแล้วก็ซื้อกุ้งมาให้แม่บางกับพ่อพุด
มื้อนี้เฮาก็ ไผก็ฮู้ว่าเฮามาแล้วเพิ่นก็มารอท่ากินทุเรียนเนาะ <laughs> แม่บางอันนี้นะไปซิเดอมา
ไปหันตอดมา
สบายดี FC แด้
สบายดีบ่ทุกคน
<laughs> วันนี้จะมาพาทุเรียนอีกได้มื้อนี้นะ
เออ เอาคือสิแซ่บเนาะหน่วยนี้เนาะเป็นตาน่าแซ่บอีหลี
ตอนนี้เฮาก็กำลังจะเกียมผ้าทุเรียนอีกเทื่อนึงเนาะทุกคน คือแม่นไผ่ที่แรกขนาดกินแล้วไม่ วันนี้ได้กินแล้วติดใจเนาะทุกคนจะกินตลอด เดี๋ยวน้องเราจะมาผ่าสู่จุเอื้อยแล้วก็จุแม่ แม่บางกินนี่ทุกคนหน่วยละ4 โล มาจับเบิ้ง เดี๋ยวน้องรถจะปอกเองเนาะน้องรถมากขนาดได้ปอกทุเรียนนี่นะ
ถึงมันจะยากแต่เราก็ชอบ
เสร็จแล้วนี่เนาะทุกคน หน่วยละ4 โล น่าจะสุกแล้วแหละเนาะ
อืม
ซื้อมือนั้นทันโอ้ทุกคนถ่ายคลิปแล้ว เลือกลงลบ ฝั่งเสียงว่าจะสุกแท้หรือบ่ สุกบ่แท้นี่
กลายว่ามันเละแล้วนะ
บ่เละ
พอดีนะ
ดี เดี๋ยวทุกคนฟังไหมทุกคน <laughs> บ่อนไปเอาพ่อแพรไม่สาวรถแม่
โอเค
เนี่ยเอาเสื้อก็ได้มันปักมือสลดออกเลือด
<coughs>
เขาจะตัดก้นมันก่อน ถ้าบุสุกนี่โอ้ยเสียใจเลยหน่วยใหญ่นี่ เทศเบิ่งอีกหน่อยนึงก่อนบ่เนาะ
อืมทางก้นมันคือว่าข้าวเฮงเนาะ
มันต้องเปลือกมันอ้าวดำๆหน่อยนึง
แต่อันนี้มันก็นุ่มมาได
นี่บ่ไว้ใจ
ลองเบิ่งเจาะเบิ่งตัวแข้งพี่ไหม
ตัวว่าสะท้องไม่ป้ากระเป๋าไม่ป้ากูเห็นมัน
จักมันซอดอยู่หั่นที่บอก
เออเอาวางนี่เอาวางนี่
ถ่ายคลิปป่ะวะ ใครบ่ได้หวะ
บอกไอ้นิกเด้ใครให้นะ
แม่นอันเด้อ
มีด
เออเห็นอยู่โลดนั่นละบ่ เดี๋ยวเราจะเทสมันก่อนเนาะเพราะว่าเราเคยซื้อมาเราต้องบอกเพิ่นว่าเอาพร้อมกินแล้วมันจะพอดีกินถ้าเอาอันกรอบนอกนุ่มในอะไรมันดิบเทสดูนะแตนแตนโอ้พอดี
ยำแม่เอ้ยยำแม่
มึงว่าสลัดเทสมันชื่อ
น้องบอนลี่มักบอบอน
สุดยอด
อีก
สุดยอด มา
ปานมาแม่
มามามามันไผ่ที่กินเด้อ
พี่มามาทากินไว้
มันไผ่ที่กินแล้วมาเด้อ
อุ้ยน้องบอนกับน้องปาน ทากินทุเรียนบ่ได้เข้ากองกะเครียด
สบายดี FC เด้ นี่เนาะทุกคน ให้น้องป่านดาวเป็นตากล้องให้เนาะน้องลี่แมงไม้เข้าตา
มาสิปอกให้
บ้องอุ้ยจักโซฟีมือ <laughs> ซุกเด้อมาเพิ่นมาดำ
หมดปีกนะ มันกัดมือนะ
มันน่าอร่อยนะหน่วยนี้มันน่าอร่อยนะ
อันนี้เอาขี้ตัวระบิดเนี่ยเสียบเขานี่แล้วง่าออกแตกออกเป็นเปียงซี่เปียงเลย
นิสัยตุลบิด
เฮ้ยเสียดให้บอกเอาบอก นี่นะ
บ่อันนี้ก็ได้
โอ้ยว่ายังบ่เสีย
มายับออกแม่บ่เห็นนี่นะ
บอลนะบอกบอล
บ่เห็นนี่นะ
นี่ไผ่ก็อยากปอกเนาะทุกคน น้องลี่ให้ <laughs> อยากกินทุเรียนแห้งละให้ละ น้องป่านมักแห้งได้น้องป่านมักทุเรียนนี่
กินหลายบ่ได้มันฮ้อนใน
แต่ว่ากินเทละน้อยเด็กน้อยผู้ใหญ่กินยังฮ้อนในอยู่ นอนยากนอนบ่ได้ จะลองดูหนึ่งก่อนนะคะ ตัวนี้รับรองว่าสุกตัวนี้ อุ้ยปลาถึกอันนี้มันเจือดออกมาหน่อยนึง ขอโทษขออภัยด้วย
โอ้
ถึกหน่อยนึงเบิ้งเบิ้งบอล
บ่เป็นตาแซ่บละเบงนี่
เฮ้ยแซ่บ มันถึกหน่อยเดียวป้าเปลือกหน้าเทียบว่าหน่อยนี่ เนาะ
เบิ่งตัวนี้
สุกพอดีกินทุกคนพอดีกรอบ อันนี้เขาจะเอิ้นสุก
อย่าเอ็ดแม่สลี่สิเอาให้กินดอก
เป็นไผ่กับมักทุเรียนที่แรกไผ่กับบ่มัก บัดนี้ละวันยามเด้บัดนี้นะ
เป็นอะไร
บอกความรู้สึก อร่อยไหม
เอาปาน
อันนี้แม่นทานภู
อัน
เอาใส่ตู้เย็นให้มันเย็นๆกินถึงแซ่บ ฮ้อนนะบ่แซ่บ มึง
อันเปาะแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้
ใช่เย็นแท้
เบิ่งทานผู้หลอกกิน
<laughs>
คือว่าสิบ่คักแท้กันลองเฮ็ดเบิ่งดู
ก็คักเลยเนาะ
เป็นอันนี้แหละเนาะ
ถึกอดูมมันซะ
เสื้อคือเดิมเนาะ เสื้อผ้าบอนนี่เบิ่งเหม็น
โอ้ ทุกคน
เบิ่ง
มันบ่ได้เละมันกรอบนอกนุ่มในค่ะ ที่แรกก็บ่มักได้เดี๋ยวนี้ย่าง นี่นะคะทุกคน
เทื่อสุดท้ายละซื้อกินเทื่อสุดท้ายละ
เออจะบุญ
โอ้
เป็นแต่พอละตี้ปันดาว ยามันฮ้อนในได้
กินหลายจนอ้ายมัน กินได้เหรอวะ
โอ้มันกินหมดอันดูมนึงอะเด้หน่วยนั้นนะ
นี่
จากหน่วยค่ะ
กับอังเปานะซองหน่วย
ไม่ดูไหม
หน่วยที่สองอ่ะ
อ้อ
หมดปีกมัน
หมดปีกไล่แท้
หมดเบิ่ง
มากัดตาเขานี่นะเมื่อกี้นี่นะ
ไล่ เมื่อกี้นี่ก็กัดแม่นี่นะ
นี่มันยุ่มมันบินมานี่นะว่าไหม
มันแค้นกินนี่มันแห้งมาดูล่ะ
โอ้นี่รถนี่
มันพันสุกคักอันนี้ประเภทเอ็ดมือนะฮันงะออกก็เป็น
โอ้สุกแล้วอันนี้นะ
สุกแล้วพอดี
มันจนเละเลยเดี๋ยวนี้ปะติง
กินแล้วนะนี่นะ
อันนี้ไม่อย่างอันนี้นะ ผมเนี่ย
โอ้สลิดเลย
นี่ รถนี่
ได้ได้ไล่ว่าอยู่นี่นะ
สมมติอันนี้เมื่อกี้ไก่มาให้กับบินสนิทนี่
เป็นอันนี้แล้ว ก็จะได้ได้แท้เนี่ยว่าสั่งอากาศน่ะเนาะน้ำหนักมัน
โอ้ตัวเข้าอันแกะไว้หัน
แซ่บ
ซองดูมแสนหนึ่งก็ ดูมซัมนี้นะ
เอามีดอะไรสลับ นี่นะ
อ่ะซองบิงน้อยอยู่ในหายไปใส่ละมือซีมือก่อน
นี่อันนี้
เอาใส่
ตัวหมดน่ะ
ห้องแข่งเย็นจริงๆ
ถ้าผมไม่ปอบเอางอกหลายแท้ว่าเนาะ
เพราะว่า
สอนหลายก่อนกันนะ
หลายก้อน
เป็นนำบริโลกตีบ่มีผู้โลก
ครับ
กันกระโดนๆก็เขาโลกเขากันมันปะไว้กับที่มันไล่นี่
โซโลกก็มืดเนาะ
มาไล่พวกห้องนี่
มีดเข้าๆแม่คักมา
บ้าดุมนี่บักใหญ่เลย
มีหน่วยเฮาไปเลือกเนาะเนาะยาวค่าซอกพี่
หน่วย8 โล
8 โหลคัดมีเงินเนี่ยเอานั่นแหละ
อันนี้เท่าไหร่
แสนปลาย
จะบอกอีตอนคิวแล้วมันเหม็น
มีดนี่บ่คัก มีดบ่เข้า
บ่เอามีดข้าวหั่น คุณนะ
เราโคค่ายมานี่คือสิรวยเนาะ
บ่แล้วกา
กิน
อันน้อยนึง ป้าตัวนี้นะ
มันง่วมส่วนอย่าง
โอ้ ตัวนี้ดูใหญ่แฮใหญ่ว่ะ
ได้โลปลายมันก็นี่นะ
ตุ้ย
จุด
กวนเพิ่น
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
เบิ่ง
โอ้มาตั้งมาทำไม
โอ้ตัวอันนั้นหลายแฮ
ตั้งมาแล้วเนาะ ป้าได้โลปลาย
ป้าบ่แม่
ให้ลูกกินเด้อ
เฝ้าอย่าเฝ้า
จะรถปอกแล้วป่ะ
ตอกแล้วยังกินแต่ตัวหมดนี่นะ จะว่าเป็นยุ่มอยู่ เสื้อไอ้รถมันเหลือง
หยับออกแม่ในป่ามันออกมาจากนี้ดิ
บ่แม่นคุ้มมันอยู่นี่หรอ
เด้อ เอาไหมบอลเอาไหม ยังเห็นข้วยมันเอาอันนั้นมาซีดซะเนาะ โอ้สดสลังกันเนี่ยบ้างไหม
<laughs> จักหมดจักอันเดอ
เกิดเกิดหมดละ
ดมกันเด้อ
ป้า
อุ้ยขอบอีปานมา
มักปะนะพุ่นน่ะ จะเอาเปลือกมาดม
อีปานของมาก
เขาเรียกอะไรป่านไอ้ส่วนทุเรียนเด้อป่านเด้อ
เนี่ยเมมัน
อู้ เนาะ
ป่านนั่นนะมันจะกิน
คุณนาลีลี่ลี่ไหม
อู้ยายบ้อนไป
อะไรเนาะไป
มันบินมา มันแค่กินแล้ว เน่เน่เน่มันตั้งมีไล่
บ่มองนี้ตั้งไล่
มองนี่เด้ควายมันอยู่หั่นเด้
ไปง่ายไปซะ
เอาง่ายไป
ไป
มีดกับเข้าบ่เข้า
มีดเฮาบ่แม่นเหมาะ ต่อการปอกทุเรียนเนาะทุกคนมันก็เลยว่ายากหน่อยนึง
อยู่สิเดือดก็ลาย
อ๋อออกมาแล้วออกมาแล้ว
ป้าอยู่น้ำพ่อมนี่เลย
ยั่วๆยั่วๆอู้ถ้าอันซื้อเป็นกับอัน200,000ปลายโล200,000ปลายมาซื้ออันนี้คุ้มค่าได้180,000
ป้า นะ
ใส่เอาตัวนี้มาเบิ่งดู
โอ้
ว้าว
ซ่องรูมซ้ำนี่นะเขาขาย100,000ได้
แต่
เนาะ
คุ้มค่าหน่วยนี้คุ้มค่าเด้อดุมใหญ่
อันเขาแพ็คขายนะ
ลดมากมึง
เสิร์ชตู้เย็นไว้จากซองรูม เพื่อมันได้กินเย็นๆจากบ้านได้ก่อน
จังสิเละ
อืม
ทีนี้ได้กินสามเทื่อแล้วเนาะ
<laughs> เฮาซื้ออยู่เวียกับอีลีนฟ้าวปอกโพด
นับเทื่อก็ได้
ก็เลยซื้ออยู่บ้าน
มื้อนั้นอีแฟดก็มาซื้อ ส่งมาอะไรเขา หน่วยนี้จากโล
4 โล
หน่วยเดียวนี่นะ
180,000ถ้าเขาจะขายเป็นกราฟนะ200,000 200,000ปลายมาได้นี่นะ โอ้ถือว่าคุ้มค่ามันดุมใหญ่นี่
นี่อันนี้อันใหม่มา
อันใดอันใหม่
ตั้งที่โต๊ะคุณแม่นไหม
อย่าลืมลูกเก็บอยู่ใต้ดิน
ที่ดมนะ
มึงอันนี้มาให้สลด
ที่ดมนะ
โอ้ยบ่ดมค่ากินอันนั้น จนในสรถทายแล้วแล้วกิน
เอามันนั้น มันมุนละ
นี่เนาะทุกคน อันนี้แม่นพวกเขาซื้อหน่วย4 โลเนาะป้างามแท้งามว่าทุกคน
5 6 7 8
แต่แซ่บ
พอดีแซ่บกรอบนอกนุ่มในไปไปไปกินอยู่ไหน
กินอยู่ในเลย
ได้ประมาณ บ่ได้ไปสั่งเบิ่งนอนไหนเนาะ
เนี่ยสิ่งก็มี
โอ้โลปลายนี่เนี่ย
คุ้มค่าเด้อ ในมันดุมใหญ่เนาะ แล้วล่ะ
กำลังสิกิน นี่นั่นรีซิง
สิได้สิได้ มาสั่งด้วยได้เหรอเด้อ เยอะแท้เยอะว่า
กินไปประมาณขีดนึงละ
เออเอาสั่งเส้นไปเลย
สิ่งก็ได้
เออเอาตัวนั้นเลยเอา
โอ
โอ้โล 8
้กับพอ 2 โลทุกคน
บอว่าโลหกนี่แหละอันนี้มันหนัก
เออ
บ่ได้อัน
เติบได้
บ่เอานี่ออกอะเด
นี้ใส่นี่ออกเลยนี่โล 8 เบา
บออันนี้กับอันนี้อันนี้หนักก้อนอันนั้นมันเบาๆนึงได้
ได้ประมาณโล 6เนาะโล6ขีด เอาให้เอามาตื่มเจอกัน
บ่ได้ตื้มเอาวางไว้เลย
ซ้ำกัน
นะ
เอาถ้วยมาเอาถ้วยมาเอาจานมาก่อน ทุกคนเลิศมาก เอาเสื้อเย็นๆจึงแซ่บ
เออมา
บอกเพื่อสิกินตัวนี้แล้วกินอันนี้เอาไว้ตู้เย็น
บอ อันนั้นเอาไว้กินเลยอันนี้นะ
เอาไว้กินอันนี้นะ
เออ
เพื่อสิกินก็กินอันนี้เอาไว้ตู้เย็นมันเย็นก่อนเอามา
น้องไม่อย่างก็พูด
เอา กินอุ้ยอุ้ยอันนี้ก็ติ
บ่เอาตัว
เอาตัวนี้มาเออเอากิน
ทุกคนเลิศมาก อันนี้จะเฮาจะเอากินเนาะแต่ตัวนี้เฮาจะเอาไว้ตู้เย็น
แซ่ บ แช่เย็นจากบ้านเด้อบ่เคยกินเย็น
แซกไหมแซกไหม
แม่น
เออก็เอาไว้ก่อนกินมาซีมตัวนี้ก็แม่
มันโบแฟก
เอาซิม
ซิมก่อน
มันเหม็นใช้ตู้เย็นนะ เดี๋ยวมาให้แม่กินนะมึงตัวหน่วยงาม
ซิมมึงดู
กินบัดนี้ยังว่าเหม็นอยู่นะ
เอาเฮ้ยเอียนกินได้ไหม
อืม
บ่มากว่ากินลองไหม
แซ่บ
มักแหละ เป็นจังได
เอ็ดเดี๋ยวนี้มันบ่เป็นตาแซ่บเนาะ
เด้อเอามาแม่กินหน่อยนึงดู
เป็นจังได
มันเละอะ
แซ่บมันหวานเป็นยังไงเธอ อร่อยใช่ไหม เลยปอบ
แค่มันคือที่งามเนาะ
<laughs> แม่น้องปาน
ให้บอกว่าคงรู้
แม่บางนี่สุดยอดสุกินหลายๆเพิ่นน่ะแห่งตุยบ่ดัน
ตังส่งมักสุดได้อฮะ
อืม
กิน
ตังส่งเบาหวานนี่นะ
เทื่อละน้อยครึ่งนึงก็พอละ มันเย็นแล้วจึงกินอีก
ตัวนี้นะมันกินความมันฮ้อนนี่นะใส่รสมาใหม่ๆนี่มันบ่แซ่บปานเด้อ
กินเลยแม่ปาน
แม่นมันอุ่นเนาะเบิ่งกินเบิ่ง
ชื่อเด้อบอลนะ
มันอุ่นทุกคนป้า
เอาไอ้บอลมากินไหม
ตั้งแต่ซื้อทุเรียนมา
มืดฮะ
กินกับเอิญนั่นไหม
ตั้งแต่ซื้อทุเรียนมานี่นะ
เยี่ยนไหม
เท่านี้สุกเนาะสุกแบบพอดีเป็นแซ่บ
บอลเลยบอล
เมื่อละ
ยัง
ยัง บัลลี่เอ้ยมาเด้อ
แก้นมันจะไปปลูกอ่ะ
ปลูกแล้วขูดอันนี้ ขูดอันนี้ออกแล้วแช่น้ำก่อน
มาเข้าแล้วว่ะ
อืม
อร่อย แซ่บแซ่บตัวนี้มันทึกใจ บกุค่ากุ้มค่าเด้อตัวนี้นะ
แซ่บ
เอื้อยแห้งมัก
ถึงอ้วนแต่ก็มักด้วย
สุดใจ น้องป่านดาวแห้งมัก ชิมเบิ้งชิมน้อยเดียวแล้วพอ
บ่พระเยี่ยมชิมได้ไหม
กินแล้ว
<laughs> กินน้อยเดียวแล้วพอสิฮ้อนในได้ อร่อยไหม อร่อยไหม
ไอเพชรว่ากินมื้อนั้นจะกินซองโลผู้เดียวจนว่าเลิก มันฮ้อนในนอนบ่ได้
มันหลายที่กินสอง
น้ำหนักขึ้น7 โล
ตุยเฮงก็กินอันนี้นะ
น้ำหนักกะมักอันเด็กกะมัก มันจะแซ่บ
ว้าน่าอร่อย เฮาบ่เคยเอาใส่ตู้เย็นกินจากเทื่อเฮาสิลองใส่ตู้เย็นก่อนมันเย็นจังแซ่บ
กินแล้วไหมเอาไม่เอาไม่
อยู่เวียงจันทน์โล 45,000 กีบ
กินเบิ่งไหม บ่มากว่ะ
กินเลยไหมเอียน
บ่กินไม่ได้สิบ่กินเจ้าก็กินอยู่อ่ะกินแล้วไหมกินแล้วไหม
บ่
มาไหม
ถ้าอันนั้นก่อน กินตัวนี้ก็ได้ถ้ามันเย็นก่อน
ถ้ามันเย็นจักหน่อยก่อน เย็นแล้ว ได้กินแล้วจะติดใจ
ทีแรกเพิ่นก็บ่มักได้กินแล้วละยามแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ตอนทุกอิดกะ ว้าวว่ากินเทื่อนี้เทื่อนี้พอละ
มันเหม็นสิเด้ มึงนั่นแหละเว้านะ
ก็หันแรกก็ยังว่าดิ กินเทื่อนี้พอละว่าซั่น
เออก็จะไปอ้างถึงกัน
เอาไปให้บอลกินแน่
อุ้ย
เออ
เอาไปแล้วไหม
เมียอีปานแห่งมวยเอามวยเอา
เอาไปหมดพี่น้องมาจ้ะ
คันทึกมันแทกกับมวยเอามวยเอาแล้วเนี่ยเฮามักเดแต่มันต้องได้เจียมหน่อยนึงมันพยาธิขึ้นมาก
แม่นสิเต็มทีเด้อ
เออ
ดันทรงเด้อ
ลองเบิ่ง
ตัวนี้นะใหญ่แท้ใหญ่ว่าเนาะ เลิศมาก ตัวนี้แม่นเฮาใส่งบเฮาซื้อเองเนาะเฮาออกเงิน
ถ้าของอีแม่เป็นกินจ้ะ
ตาของอีแม่เป็นกิน
นี่นะทุกคนถึกใจ
เดี๋ยวว่ามันมีต้นมันอยู่
ฮะใส่ตู้เย็นก่อนตรงนี้
ไป ตอนนี้ก็ของท้ามาดนแล้วเนาะ คือเอาทุเรียนมาไว้ตู้เย็นได้ประมาณหลายชั่วโมงแล้วตอนนี้ก็ อดยาก หลายละ จะเอามาซิมตัวเย็นๆเบิ่งมันสิเป็นจังใดเนาะ ลอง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 
ว้าว
ว้า ว
แม่บางว่าจงมาให้กับเขาแด่ว่าซั่น
บัวจงบัวใหญ่นี่แล้ว
เออ โอ้โซกินมื้อนี้กับพอดีอยู่บ่ได้
โอ้นอนบ่ได้ กินไว้ไอ้ใหญ่
สิมันนิ่ง
มาแม่นิ่งบ่มากกว่า <laughs> น้องนิ่งไม่ชอบ
ตอนนั้นไอ้เพชรซื้อมากับปานสิมักเนาะ
น้องหมีไม่ชอบนะทุกคน
เพิ่นเด้น้องปานดาเพิ่นจองสิกินได้น้องปานดาเพิ่นนะ
นี่ทุกคนเอาดีเนาะ
บิบิปันครึ่ง
มันบ่ได้เหม็นเนี่ยมันหอมนะ
เฮาซื้อมาหันบ่ทันได้กินเย็นจักเทื่อเพราะว่าหันเอามาแล้วหมดก้อนแซ่บแม่นบ่ซิมเบิ่งแม่นิ่งแซ่บก็
นี่ เนาะกินแล้วจะติดใจนะ
น้องนิ่งกำลังสิไปขายเลขเนาะ
ให้โทรศัพท์กู
<laughs> เอาไอ้ใหญ่มาซิมมึงดู
ให้ไปซี่ว่าไปกินเหรอ
<laughs> ไอ้ซิมละลาเลย ว้าว บัวนี่จะแซ่บอะไรเอาวะ
มึงล้างมือก่อน
<laughs> น้องลีจับกล้องมึงดู
ล้างขาหน้าก่อน
คน
โอ้เนื้อมัน
ทุกคนขา บัวใหญ่ๆนี่แม่บางจอง
ลูกเด็ก
ลูกเด็กอีก
<laughs> ลูกเดี ซาลาซิมก่อนเด้อ นี่นะทุกคน เดี๋ยวจะลองนะคะ ระวังไฟ
โอ้ ไม่ใช่กินแล้วสิเว่า
มันกรอบๆข้างนอกคือแซ่บ
นุ่มไหนอร่อยมากค่ะทุกคนอะไรไง
มันน้ำลายมันไหลออกจากเขี้ยวห่างละ
<laughs>
ไม่อันเดียวเลยวะปานกันกิน
นี่เด้
ยอก
<laughs> อาสิเบิ้ง
อันนี้บริซีมได้กินเลย
แซ่บบ่
โอเคโอเค
แซ่บเนาะ เนื้อมันไล่ๆเลยแกนน้อย
หวาน
คือว่าโอเค
ฮะคือมันจะพอเวลาแต่ยามันพอหน่อย
คุ้มค่าเด้อซื้อหน่วยนี้นะมันภูใหญ่ นี่เนาะทุกคน
แม่บางมันได้แม่บาง
น่าอร่อยขนาดเนื้อมันเหลือง
เมื่อเราไม่ได้กินนะ
ໄດ້ກິນສາມມື້ລະ.
ຊຸດນີ້ໄດ້ກິນສົມໃຈເນາະທຸกคน ແຕ່ລະເທື່ອຊື້ມາຫັ້ນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເອົາເຂົ້າຕູ້ເຢັນໝົດກ່ອນເນາະ. ຊຸດນີ້ແມ່ນເຮົາຈົ່ງເຂົ້າຕູ້ເຢັນບໍ່ໃຫ້ກິນໝົດ. ອັນນີ້ແມ່ນຄູ່ຂອງແມ່ບາງເນາະ ເພິ່ນຈອງໄວ້ກິນກັບເຂົ້າ ເພິ່ນວ່າພໍດີກອບນອກນຸ້ມໃນເນາະ ພໍດີແຊບ. ອັนนี้ພູใหญ่แท้ใหญ่ว่า ประมาณครึ่งโลเนาะทุกคน น่าอร่อยมากเลย แซ่บ แซ่บเนาะ มันจะเหลืองๆ ຄືທີແລກນ້ອງລົດກະບໍ່ມັກ ນ້ອງລີກະບໍ່ມັກ ບັດນີ້ເຮົາໄດ້ກິນແລ້ວເຮົາຕິດໃຈ ທຸກຄົນຈະກິນຕະຫຼອດ. <laughs> ເຮົາຊື້ໜ່ວຍນີ້ແມ່ນລາຄາ 180,000 ເນາະ 180,000 ກັບ 80,000 ລະມາປອກໄດ້ເກືອບຮອດ 2 ໂລ ປະມານໂລ 6 ຖ້າຄິດສະເລ່ຍຫັ້ນນະ ກໍເກືອບ 2 ໂລເນາະທຸກຄົນ. ຄືພູມັນໃຫຍ່
ໂລ 7 ພຸ້ນແຫຼະ.
ປະມານນັ້ນແຫຼະເນາະ. ຊື້ 4 ໂລ ໄດ້ເກືອບຮອດ 2 ໂລ ກໍຖືວ່າຄຸ້ມຄ່າ. ແຊບແຮງ. ເບິ່ງນ້ອງລີກິນຟິນຂະໜາດ. ຖ້າຢາກໄດ້ອັນ ປານໃດເງິນຢູທູບຊິໄດ້.
ໜ່ວຍໜຶ່ງມັນຍາວຄ່າພີ່ເລມາ
ໜ່ວຍ 8 โลເດ້ປ້າ ຍັງຊິຄັກ.
300,000 ປາຍ.
ແມ່ນ แซ่บ ฟินไหม แซ่บมาก เดี๋ยวน้องรถจะขอกินนะคะ ນີ້ ພຸ້ນນະ ຕົກເຫຍເສຍຫາຍ. ແຊບ ແຊບ ແຊບ. ຕອນນີ້ອີ່ມລະ ອີ່ມລະ. ຕອນນີ້ນ້ອງປານກະກິນເນາະ ນ້ອງປານມັກແຮງ ມັກບໍ່? ມັກ. อร่อยไหม
ຍິບຍອມ.
ເບິ່ງນ້ອງປານຍອມກິນ. <laughs> อร่อยไหม
อร่อยสุดยอด
อร่อยสุดยอด
ເກີດມາບໍ່ເຄີຍກິນອັນນີ້.
ຍົກໂປ້ ຂອບໃຈແດ່. ຂອບໃຈ ຂອບໃຈໃຜ?
ຂອບໃຈ
ສາລີ ສາລົດ.
ເອີ
ຂອບໃຈຄົນຊື້.
<laughs> ດຽວ <laughs> ຄົນດີອີກ ຕັ້ງໃຈເດີ ເປັນຄົນຄຳຮູ້ເດີ ຖ້າຢາກກິນອັນແຊບນະ. ເບິ່ງກ້ອງແມ່ເອີຍ ສາວລົດຈຶ່ງຊິຮູ້.
ໂດຍ.
ດຽວຄລິບນີ້ນ້ອງລົດຕ້ອງຂໍປິດຄລິບກ່ອນເນາະ. ຝາກທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ຊ່ອງນ້ອງລົດ ແລ້ວກໍນ້ອງລີ ສອງເອື້ອຍນ້ອງລ້ອງຊານເນາະ. <laughs> ຝາກທຸກຄົນແດ່.
ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຊັບສະໄຄຣບ
ຊ່ອງ
ຊ່ອງນ້ອງລີ
ດູເດ້ <laughs> ຊ່ອງນ້ອງ Lodjana Longxan
ຊ່ອງນ້ອງລີຈະນາ.
ພຸ້ນ <laughs> ຊ່ອງນ້ອງລີຈະນາ.
ລີມັນໄປຊັບເຂົ້າແຂວຫາ ເວົ້າບໍ່ອອກ.
ຄືຖືວ່າທຸລຽນນີ້ເອົາໃສ່ຕູ້ເຢັນນີ້ແຊບ ບົວກິນຮ້ອນໆເດີທຸກຄົນ ມັນແບບມັນກົມກ່ອມນະ. ເຈີກັນຄລິບໜ້າ ບາຍບາຍ.